ปฏิบัติการโครงสร้างฟลาเวอร์ ดอกเฟื่องฟ้า วิดีโอขณะครอสเซกชัน
องค์ประกอบของดอกเฟื่องฟ้ามีดังนี้ แบล็ก ฟลอเรต ฟิลาเมนต์ สไตล์ โอวารี
ส่วนประกอบของดอกดาวเรือง เพอดังเคิล เลฟอเรต คอมมอนรีเซปทาเคิล อิสฟอเรต เซเปิล สติกมา สไตล์
ส่วนประกอบของดอกแค เพทัล เกสรเพศผู้ แอนเธอร์ โอวารี ฟิลาเมนต์ เกสรเพศเมีย แอร์สไลน์ สติกมา เซพัล
ส่วนประกอบของดอกอัญชัน สติกมา สไตล์ เซพัล เพดันโดรน แอทเทค เพทัล ฟิลาเมนต์ โอวารี
ส่วนประกอบของดอกฟักทองเพศผู้ เพทัล แอนเธอร์ คาลิกซ์ ฟลาเวอร์สเต็ม ส่วนประกอบของดอกฟักทองเพศเมีย พิสติลชูต สเต็ม เพทัล โอวารี คาลิกซ์ ฟลาเวอร์สเต็ม
ส่วนประกอบของดอกชบา เพทัล โอวารี รีเซปทาเคิล เพอดังเคิล เซปอล สไตล์ สติกมา แอนเธอร์ ฟิลาเมนต์